เอาละครับปล่อยตัวยกที่สามนะครับของมวยคู่ที่สาม ฝ่ายแดงด่วนเก้าเก้าจากยโส น้ำเงินกำปั้นทอง จากบุรีรัมย์ เอาละครับ ตอนนี้ราคาที่ฝ่ายแดงได้เปรียบห้าต่อสี่นะครับผม โอ้มาอยู่มุมนี้อย่างเดียวครับนักมวยโอ้โหตีซ้าย เอาละครับ โอ้ไม่เห็นเลย เอาครับด่วนเก้าเก้าเดิน กำปั้นทองเรียกเบรกไว้ครับต่อหนึ่งปอนด์คู่นี้ฝ่ายแดงต่อให้หนึ่งปอนด์ซ้ายโอ้การคอเมาแล้วครับเมาแล้วครับไม่นับนะครับอ่า โอ้ยกำปั้นทองได้เปรียบรูปร่างด้วยครับ ผู้ชกนี่พันหินพันแกร่ง โอ้ยไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าครบยกหรือเปล่าลุ้นกัน โอ้ยทำท่าจะเอวังเหมือนกันครับด่วนเก้าเก้า โอ้ย เอาครับภูมิความเจ็บปวดแล้วฝ่ายแดงไม่ต้องกลัว เขี่ยขาหน้าไว้ โอ้โหกินเหลี่ยมกินทรงครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินเจ้ากำปั้นทอง เอาครับสจโต้งปาจีนบอกให้เลือกเอาก็ฝ่ายแดงเดี๋ยวโดนทำลายจังหวะครับวังจันน้อยบอกว่าไม่กลัวทรงนี้ครับลูกศิษย์ครับแก้เกมมาอย่างนี้เหมือนกันนะครับลุ้นกัน โอ้โห สายยาวๆเลยครับ เอาละครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอนก่อนต่อยใครก็ว่าแบเบอร์ครับตอนนี้ก็ไม่แน่ใจแล้วครับผม เอาครับโดนก้าวเดินสอดซ้ายก้านคอ โอ้ยเอาละครับจัดจ้านเหลือเกินครับฝ่ายน้ำเงินล็อกไว้เลยครับพี่ไว้ เอาละครับขวางไว้ ไข่แตกก็มีเลือดแล้วตอนนี้มีเลือดแล้วน่าจะเป็นฝ่ายแดงหรือเปล่าครับเลือดเต็มหน้าอกของฝ่ายน้ำเงินครับตอนนี้ เอาครับยกที่สามครับตอนนี้เขี่ยขาหน้าไว้ โอ้การโอ้แต่ที่หน้าผาครับผมฝ่ายแดง เอาครับด่วนเป๋ไอ้ด่วนเก้าเก้าโดนบวกกันแล้วเหยียบไปเขี่ยขาหน้าโอ้ย แกมาดีแล้วเกินกับลูกปัดขาหน้าดิทำลายจังหวะมวยหมัดโดยเฉพาะ เอาครับยกที่สามเหลือสามสิบเก้าวินาทียกที่สาม เอาละครับกำปั้นทอง ซ้าย โอ้ย เขี่ยขาหน้าโอ้ยทีมมา เอากอดไว้ก็ฝ่ายน้ำเงินฟานโหนย้ำแผลเดิม โอ้ล็อกรัดไปเลยครับผม เอาครับเหลือสิบห้าวินาทีสั่งเดินแล้วฝ่ายแดงมีทนายอาชียะที่มุมแดง เอากำปั้นทองตั้งเย็บไว้ เขี่ยขาหน้าไว้ นะครับเหลือเจ็ดวินาทีของยกที่สามตอนนี้ อยู่ไว้แล้วฝ่ายน้ำเงิน หมดยกที่สามขึ้นสี่แล้วครับ นี่ครับวังจันน้อยครับวังจันน้อยสอพลังชัยเสื้อสีน้ำตาลครับอ่ามั่นใจในลูกศิษย์นะครับตอนนี้โอเคมุ ครับ แดงก็มีมีอ้วนปลาจีนนะครับผมหมดสามขึ้นสี่นะครับผม เอาละครับนี่กับบรรยากาศสนามบอลลาดนะครับคู่ที่สามจะปล่อยตัวครับยกที่สี่ เอาละฝ่ายแดง ด่วนเก้าเก้าฝ่ายน้ำเงินเจ้ากำปั้นทอง เอาครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบเจ็ดต่อสี่นะครับผม โอ้โห โอ้มาอยู่มุมนี้อย่างเดียวเลยครับดูยากจังๆนะ เอาละครับ มวยคู่ที่สามยกที่สี่ครับฝ่ายแดง ด่วนเก้าเก้าจากยโสธรฝ่ายน้ำเงิน กำปั้นทองชอพยัคฆ์ เอาละครับล็อกไว้เลยครับผม ตอนนี้ปล่อยตัวมาฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบนะครับเจ็ดต่อสี่ เอาละครับบ้าเลือดแล้วตอนนี้ฝ่ายแดงลุยครับแตกที่หน้าผากครับผม เอาละครับมีสจโต้งปาจีนมีมากำชับที่มุมนะเป็นสจโนติชั่วดำเอาตอนปี ด่วนเก้าเก้าแล้วครับอ่า เอาละครับ ตัวเล็กกว่าครับต่อหนึ่งปอนด์ก็ฝ่ายแดงร้อยสี่น้ำเงินร้อยห้า เอาครับโอ้โหโดนศอกอีก ทำท่าจะนอกในชัยโยครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงิน เอาละครับมาแล้วก็บรรยากาศ หากมาแล้วครับเจ้าด่วนเก้าเก้า นี่เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเฮ้ยไม่ล้มครับผม เอากำปั้นทองถอยเป็นเชือกโอ้ยบวกศอก เตะซ้ายโอ้ย เอาละครับ ครับบรรยากาศที่มุมกับสจโต้งเสื้อดำนะครับกำชับ ลูกสิริบุกครับตอนนี้ เอาละครับทำได้ดีกับฝ่ายแดงตัวนี้ลุยอ้าวล้มไปแล้วโอ้ยหักเขารอล้มเองครับเจ้าด่วนเก้าเก้าอยู่ข้างล่าง โอ้ย ตัวเล็กกว่าด้วยนะครับ แปดไฟไม่เคยแพ้ใครครับฝ่ายแดงน้ำเงินที่เก้าไฟแพ้หนึ่งไฟครับเก้าฟอร์มหลัง ตีซ้ายตีขวา เอาแล้วครับ ไม่ล้มครับแต่ฟัดตัวใหญ่ไม่ล้มนะครับผม เอาแล้วครับราคาก็ไม่ห่างครับตอนนี้ โอ้ย เฮ้ยตั้งเกมตั้งเกมไปต่อยซ้ายต่อยขวาเอาแล้วส่วนเก้าเก้าต่อยลำตัว โอ้โหกำลังตรงเตะซ้ายโอ้โดนเก้าต่อย เอาแล้วครับไล่แขนอยู่เหลืออีกสิบเจ็ดวินาที เอาครับหมดยกที่สี่ขึ้นห้านะครับ หมดสี่ขึ้นห้าของมวยคู่ที่สามนะครับผม เอาละครับยกที่ห้าจะปล่อยตัวตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินครับกำปั้นทองได้เปรียบ สามต่อหนึ่งนะครับผมเอาครับด่วนเก้าเก้าเดินเปิดเกมเลยเป็นรองโอ้ย เอาละครับ ยกที่ห้าของมวยคู่ที่สามวันนี้สนามวันราชดำเนินครับศึกมวยไทยพลังใหม่ผมมาปากพนังจากพักยกสามที่ห้า บรรยายเกมนะครับผม เอาครับเดินเปิดเกมครับเจ้าด่วนเก้าเก้าจากยโสธรเอ้าเตะขวา โอ้ยกำปั้นทองก็ได้เปรียบรูปร่างครับผม เอาตอนนี้ราคาก็โอ้ไปหลายช่วงตัวฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบเก้าต่อหนึ่งสิบรอง เอาครับด่วนเก้าเก้าที่ว่าสดเหลือเกินครับแปดครั้งหลังไม่เคยแพ้ใคร ตีเอา โอ้โหกำปั้นทองก็เขาเหลือเกินครับตอนนี้ เอาครับบนล็อกก็สั่งเดินครับฝ่ายแดง อ้วนปาจีนสั่งเดินก็ฝ่ายแดง <coughs> โอ้โห โอ้โหเอา เอาครับด่วนเก้าเก้าแปดครั้งไม่เคยแพ้ใครน้ำเงินอีกเก้าครั้งแพ้แค่หนึ่งครั้งครับเจ้ากำปั้นทองโชว์พยัคฆ์ เอาครับ ด่วนเก้าเก้าสจโต้งปาจีน นี่ครับสจโต้งปาจีนกับเสื้อดำนะครับผมมาสจโต้งปาจีนเสื้อดำแขนยาว โอ้โหเตะซ้าย ตัวเก้าต่อยซ้ายต่อยขวาลำตัวเอาครับเหลือหนึ่งนาทีครึ่งครับตอนนี้ก็เงียบแล้วบนล็อกครับผม โอ้โห เอาแล้วครับ อ่าท่านลองกรีดกับดอกดี สั่งลุยครับสจสั่งลุยแล้วด่วนเก้าเก้าแตกเลือดเต็มหน้าผากต่อยซ้ายต่อยซ้าย เอาแล้วครับต่อยขวาเอาแล้วครับด่วนเก้าเก้าลุยแล้วเหลือนาทีกว่า ตีโอ้ยเอากำปั้นทองตั้งรับจับทางไว้หรือเปล่าไล่แขนสู้ ตีขวาโอ้ยเอาแล้ว เอาแล้วห้ารองห้ารองครับตอนนี้อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินต่อ วังจันน้อยสั่งวางแข้งกันตอนนี้ฝ่ายน้ำเงิน เอาไม่ล้มโอ้แต่ล้มเป็นเรื่องเลยดอกนี้ไม่ล้มอีก เอาแล้วครับ แปดรองครับตอนนี้แปดรองแปดรองแล้วที่ฝ่ายน้ำเงินกำปั้นทองเอาครับด่วนเก้าเก้าเดินนักชกจากยโสธรฝ่ายแดงโอ้ยน้ำเงินนี่ศรีสะเกษ เอาลากมาหิ้วมาหิ้วมาล้มไม่ล้มล้มไม่ไม่ล้มครับแข็งแรงเหมือนกันก็ฝ่ายน้ำเงิน ได้เปรียบตัวใหญ่ด้วยครับต่อหนึ่งปอนด์ฝ่ายแดงร้อยสี่น้ำเงินร้อยห้า เอาละครับบ้าเลือดแล้วฝ่ายแดงเลือดเต็มหน้าผากนี้เดินต่อยซ้ายโอ้ยโอ้ยซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายเอาแล้วส่วนเอาต่อยซ้าย ตีขวาเอา เอาแล้วครับ เอาสั่งพอครับตอนนี้ วัดปาจีนสั่งพอแล้วฝ่ายแดง เอาครับ อันสุขุมวิทสั่งเดินครับอันสุขุมวิท หมดยกสุดท้าย ดูว่าผ่านหรือเปล่าครับในสายตาผมไม่น่าจะผ่านครับยกสามเพเยอะครับฝ่ายแดงครับผม ผมว่าน้ำเงินดีไม่น่าถึงกับเพนะครับผมแต่ราคาอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินต่อห้าหนึ่งครับตอนนี้ สามต่อห้ารองสามต่อห้าอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงิน เอาละครับ จะไปทางไหนครับกรรมการเดินกันไปคะแนน เอาครับสจโต้งปาจีนครับอยู่ที่มุมแดงถือขวดน้ำ เอาครับใบที่สามลุ้นกันนะครับจะไปไหนครับผม โอ้ใบนี้ทำไมช้าเอาคนโหแฟนมวยโหครับใบนี้ช้าครับ นะโอ้ยเสมอนะครับผม โอ้ยแฟนมวยตะโกนเลยครับ เสมอนะครับผมโอ้ย เอาครับทั้งคู่เสมอกันไปนะครับมาเข้ามายกระหว่างเจ้าด่วนเก้าเก้ากับเจ้ากำปั้นทองสวัสดีครับ